ทางขอพูดนิดเดียวค่ะหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ปู่เมตตาให้เลขอะไรทุกคนดูพร้อมกันได้เลยนะคะ ขออะไรเช็ดกล้องหน่อย ไว้ ตามฝากกดถูกใจเพจด้วยนะคะเพจแม่น้ำหนึ่ง88ถูกปิดการมองเห็นเรียบร้อยแล้วและเพจ แม่น้ำหนึ่ง2โดนปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราเหลือเพจแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งไว้เพจเดียวเท่านั้นนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเอาไว้เพจเดียวเท่านั้นค่ะเพจจริงคนกดถูกใจเพจมากกว่า 199,000 คนนะคะเพจจริงนะคะคนกดถูกใจเพจมากกว่า 200,000 คนค่ะเพจจริงคนกดถูกใจเพจมากกว่า 200,000 คนยอดคนดูตอนนี้ 128,000 คน 129,000 คนแล้วค่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งเลยค่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งเลย ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งเลยนะคะ 132,000 คนแล้วใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจด้วยนะคะสวัสดี 130,000 คนนะคะปู่จ๋าขอให้ปู่เมตตานะคะขอให้ปู่เมตตาขอให้ ถูก รางวัลในวันพรุ่งนี้นะคะถูกอะไรไม่รู้นะคะขอให้ถูกแล้วกันนะคะถูกไว้ก่อนนะคะ ถูกอะไรนั้นทุกคนรู้ดีนะคะ สวัสดี 140,000 คนค่ะเพจจริงคนกดถูกใจเพจมากกว่า 200,000 คนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจด้วยนะคะเราเหลือเพจนี้เพจจริงเพียงแค่เพจเดียวเท่านั้นนะคะตอนนี้เราใช้งานเพจนี้เพียงแค่เพจเดียวเพจแม่น้ำหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษนะคะลูกค้าขาสวัสดี 145,000 คนบนปู่ด้วยตัวเองรำคนเดียวด้วยค่ะรำแก้บนปู่ด้วยตัวเองรำคนเดียวด้วยอันดับแรกอันดับที่2เลยนะคะหนึ่งจะจัดสวนถวายปู่อันดับที่3นะคะหนึ่งจะนำเงินนะคะมาซื้อของนะคะแล้วก็ทำกับข้าวข้าวกล่องนะคะไปแจกให้กับคนที่เขาเดือดร้อนประสบปัญหาด้านโควิดนะคะคนที่เขาไม่มีเงินกินข้าวหรือว่าคนที่เขาเดินตามข้างทางคนที่เขาขายของไม่ดีขายของไม่ได้ก็จะไปช่วยเขาซื้อนะคะเป็นบุญนี้บารมีปู่นะสวัสดี 190,000 คนด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจด้วยนะคะสวัสดี 194,000 คนนะคะ 195,000 คนแล้วนะคะใครเข้ามาแล้ว ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจด้วยนะคะสวัสดี 200,000 คนค่ะ นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ตามกันมาขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะแม่นะคะเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ ลูกค้าขา สีแดงพาเรารวยสีแดงพาเราเฮงสีแดงพาเราปังสีแดงเนี่ยปกติแล้วเป็นสีเฮงสีหมานประจำเพจเราเลยนะคะสีแดงสีเขียวนะคะเป็นสีเฮงสีหมานประจำเพจเราเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะไปเล่นที่ไหนนะคะถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่นะคะบอกเลยว่ากินเรียบค่ะนะคะเราได้กินเรียบแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะงวดนี้นะคะขอให้เป็นของเราสวัสดี 246,000 คนนะคะลูกค้าขาใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งด้วยนะคะไปเห็นเพจไหนปักลิงก์การพนันนั่นคือเพจปลอมเพจไหนที่ปักลิงก์การพนันนั่นคือเพจปลอมนะคะหนึ่งจะปักแค่ลิงก์ไลน์ที่ขายของเท่านั้นนะคะลิงก์ไลน์ขายของเท่านั้นใครที่แบบว่าเป็นลิงก์แนะนำเว็บนั่นคือเพจปลอมลิงก์ขายหวยนั่นคือเพจปลอมนะคะสวัสดี 254,000 คนค่ะลูกค้าเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาใครเห็นแล้วรีบไปหาที่จิ้มเลยจ้าใครเห็นแล้วนะคะไปจัดการตัวเองได้เลยนะคะใครเห็นแล้วไปจัดการตัวเองได้เลยนะคะ 274,000 คนแล้ว 275,000 คนโอ้เลขสวยว่ะเฮ้ยเลขสวยว่ะเฮ้ยเลขสวยว่ะเฮ้ย เลขคนดูก็สวยนะคะเลขคนดูก็สวยเด้อ นะคะ อ่ะทุกคนค่ะ ไปปังกันได้เลยนะคะสามารถกดออกจากไลฟ์สดไปได้เลยนะคะเพราะว่า เราได้เห็นตัวเลขครบทุกตัวแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่เมตตานะคะเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพจด้วยเด้อนะคะขอบคุณในความเมตตานะคะขอบคุณจริงๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆเลยขอบคุณในความเมตตามากๆนะคะ โอ้ย ปู่ขาปู่เมตตาให้ตั้ง200,000เอาแคปหน้าจอเองอีก เอา แล้วแคปได้ เลขนี้ เดี๋ยวฉันให้ดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะให้ดู มันบันทึกอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว